อ่ะวันนี้ ก็จะมาลองของกันนะครับใน ช่วงถอดรหัสยันต์นะครับก็เป็นยันต์ที่ผม เขียนขึ้นมาเองครับก็ไม่ได้เขียนมั่วนะครับ นี่ก็จะเป็นยันครูนะครับของผมนะ ก็เป็นยันพระศรีอริยะนะครับข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นหัวใจโจรนะครับอันนี้จะเป็นนาจะนะครับ นาจะนี้ก็จะผมก็จะลง คาถานะครับ มหาลาภนะครับของพระรวยวัตโกนะครับเนี่ย ลงไปนะจ๊ะเนี่ยแล้วก็ลง พวก ผูกกับ เลขยันของยันตีนิสิงเหนะครับ บวกไปนะครับแล้วนี่ก็เป็นนะจ๊ะนะฮะหัวใจขุนแผนนะครับสุนาโมโลนะครับก็ถอดมาจาก เนี่ยคาถาขุนแผนเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หัวใจของ ชูชกนะครับเอหิสังกะนะครับ โอเคก็ลองดูอันนี้ก็คัตเตอร์ธรรมดานะฮะมาดูไม่มี อะไรนะครับจะลองกรีดกระดาษธรรมดาให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ลองดูเลยนะ ยันแรกนะครับ ยันที่สอง ยันที่สอง โอเค ยันแรกหัวใจขุนแผนนะครับ ที่ผมเขียนไว้เนี่ย ตัวเนี้ย ไอ้ตรงนะเนี่ยผมก็ไม่ได้ลงไม่ได้ไม่ได้ลงคาถา มหาลาภไปนะครับ จะลงแค่หัวใจขุนแผนนี่นะ สุนาโมโลนี่นะครับ ก็ นิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ถึงกับขาดนะครับ อันนี้ก็อันนี้ไม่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 เป็นไรเลยนะครับนี่ที่ผมลง คาถามหาโจรโคตรเหนียวนะครับคาถาเนี้ย เหนียวมากครับ แล้วยันตีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับความคงกระพัน ทุกทุกอย่างนะฮะเนี่ยเทพ เทพ เทวดาทั้งหกนะนะฮะที่คุมทั้งพญานาคอะไรเนี่ยยักษ์ทั้งยักษ์ทั้งพญานาคเนี่ยเชิญมาหมดนะครับพญานาคเอามาปลุกปลุกมานะครับเนี่ยเป็นยันที่ผมแก้ให้นะครับเพราะว่ายันสมัยก่อนใช้ไม่ได้แล้วนะครับมันหมดช่วง ของยุคสมัยพระพุทธเจ้า พระสมณโคดมแล้วนะครับ นี่ผมก็เชิญมาครบนะครับสองสามเนี่ย สามก็ มาอุมาอุนะฮะ พระพุทธธรรมพระสงฆ์แล้วก็ธาตุทั้งธาตุทั้ง ธาตุทั้งสี่นะฮะ ที่อยู่ในสามนะครับมาอุ ก็เนี่ยสองก็เนี่ย กลางวันกลางคืนนะฮะ แล้วเก้าเก้าก็อยู่นี่นะฮะเก้านพเก้าเทพนพเก้านะครับ ก็รู้ไปทัน จักรวาลนะครับทั้งจักรวาลนะครับผมก็ประกาศให้รู้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มียักษ์ มีมียักษ์มีหนึ่ง อยู่ในนี้ด้วยนะครับ จะบอกให้รู้นะ ก็คือมีเท่าที่มีนะชูชกนี่คือ อ่าอันเนี้ยหัวใจชูชกผมก็ไม่ได้มั่วนะอันนี้อันนี้ไม่ได้มั่วนะครับ แต่อันเนี้ยอันเนี้ยผมผมผมสร้างสร้างขึ้นมาเองนะครับแต่ก็สร้างตามที่เหมือนกับที่ที่พระเกจิเนี่ยเขาจะสร้างนะครับผมก็ไม่ได้อุปโลกขึ้นมาผมก็ตกมีการตกลงกับเทพกับอะไรด้วยนะครับของผมเนี่ยจะเป็นทางพระเจ้านะครับ ก็จะมีเนี่ยอาเมนคาถาเนี่ยผมคิดขึ้นมาเองนะครับ แต่แต่ผมถอดออกมาเป็นหัวใจของคาถาหัวใจ <coughs> พระศรีอริยะนะครับ ถอดออกมาแต่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นสาธุแต่ผมผมเปลี่ยนเป็นอาเมนไงนะฮะก็เป็นอาเมนไป ก็ นี่นะครับ คือไม่ต้องถามว่าลากไม่ลาก ไม่ถามว่าต้องกดไม่กดหนังสือตามผมไปเลยดีกว่านะครับเนี่ย ไม่เข้าเลยนะครับ อย่างที่ผมคิดนะ ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้คงกระพันนะครับ เพราะว่าในเนี้ยมันมีมันมีทั้ง คือมีนะมีนะเนี่ย นะโมพุทธายะแล้วเนี่ยมี มีครบห้านะครับครบห้านะฮะแล้วอยู่ในยันยันเนี่ยคือผูกกันหมดนะครับผูกกันหมด มีครบห้านะฮะเนี่ยห้าห้าตัวแล้วนะครับ ก็ไอ้แปดกับเก้าผมก็ก็ก็อยู่ในนี้นะฮะ เก้าเก้าอยู่ในนี้แต่ว่าไม่ได้อยู่ในในอ่าในนี้แล้วนะครับซ่อนอยู่เป็นอักขระยันต์ ก็จะทดลองของกันไปนะฮะเอามาดู ชูชก เหนียวแต่ว่าแต่ว่าอาจจะหนุนกันไปแต่ว่า แต่เมื่อกี้ผมลองชูชกชูชกนะ อืม อันนี้ก็พอได้อะพอพอได้อะพอได้ ในระดับหนึ่งแต่ว่าเนี่ยเหนียวเหนียวมากเลยโหเหนียวจริงๆเนี่ย ชูชกก็ก็ได้อยู่นะ อืม ดูคุณแผนนะหัวใจ เฮ้ย พอได้พอได้ นิดนึง เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ขออีกทีนึง เฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ หรือหรือตอนหรือตอนลองเงี้ยผมผมผมไม่ค่อยเชื่อมั้งไม่ค่อยเชื่อตอนนี้ผม พอผมเชื่อแล้วเนี่ย ก็เลยเออได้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 